สงสัยหิมะจะตกบ่ว่าซั่นดอก โอ้ย <coughs> โอ้ย เปิดหน้าต่างออกมา <coughs> แผ่เกสรดอกไม้ <coughs> โอ้ย เฮ็ดอันนั้น เอาอันแนวไปคลุมอัน <coughs> โอ้ย แนวไปคลุมผักชีไว้ ความรู้สึกว่าหิมะเพิ่นสิตกนะ เพราะว่าเดือน 3 ทุกเดือน 3 เพิ่นตกแหม เพราะว่าตกงวดก่อนน่ะตกหน่อยเดียว ดีนะเอาแนวไปคลุมไว้ ออกไปตอนนี้ก็ออกไปบ่ได้ละ ย้านอันผักชีตายหั้นนะ เอาคลุมไว้ ดีนะ โชคดีนะ เมื่อวานคลุมไว้เนาะ ผักแพว <laughs> ผักแพวเอาอีกแล้ว ผักแพว โอ้ย ปลาข้อย เดี๋ยวหาแนวไปคลุมปลากัน โอ้ย อย่าโตนเพิ่น โอ้ย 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 เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง เอา ตู้ปลา ตู้ปลา ตกใจ เออ เออ เอ้ย นางสิหนาวแม่นบ่ล่ะ คลุมไว้ ตกใส่น้ำเย็นเบิดแล้วนะ กาบอนนี้ ตายไปตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้ย คันจมูก เดี๋ยวท่านมาเบิ่งตอนเพิ่นนั่น นี่เพิ่น แต่เบิ่งเด้อ เพิ่นสิขาวจากผากที่นี่เข้าบ้านก่อน แผ่เกสรดอกไม้ อันนี้กล้องรอบบ้านมีอยู่สี่โต หน้าบ้าน ข้างบ้าน ติดกล้องอยู่สี่โต ว่าสิติดเพิ่มอยู่ ไปดูกันเลย โอ้ อ้าย ลม ขาวจากผากแล้วทีนี้ โอ้ย โอ้ ลมแฮง ตกแฮงเลยมื้อนี้ ว้า ข้างล่างเริ่มขาวละ ปิดก่อนนะ ถ่ายทั้งชั้นสองเด้นี่ โอ้ ลม ปลิวแหว่งๆ อยู่ ตกแฮง ปลิวเข้ามาในบ้านนะ ตกแฮงมื้อนี้ วาย ปิดแล้ว นะ ปลิวเข้ามาในบ้าน นี่ห้องนอนข้อยเอง ไปเบิ่งดู เป็นจั่งใด <laughs> ข้างเทิงขาวแล้วนะ น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสปะ เห็นปะ โอ้ อ้าย หนาว โอ้ย เข้าบ้านละ พุ้น พุ้น ปลิวแหว่งๆ อยู่ ปาด ตกแฮงเติบได้มื้อนี้ มุ่นแอแงะเลยทีนี้ มันหนัก โอ้ย ได้ออกไปแล้วทีนี้ หยุดแล้วฝน เอ้ย เอ้ย บ่แม่นหยุดแล้วหิมะ พ่อใหญ่อ้วนลาวบอกว่า ยามมื้อเว็นมันก็หยุดว่าซั่น ลาวว่า โอ้ย กะว่าสิบ่ให้อันนี้เพิ่นกะ <laughs> ทะลุ ทะลุทะลวงไปเลยนะ หนักเนาะ เพิ่นก็เลยอันนี้นะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เก็บซะก่อน เกือบบ่ยั้ง โอ้ย อัน ขาเพิ่นหนักนะ บ่ได้เอาไม้ เอาเหล็กมากั้น กั้น กั้นให้เพิ่นสูงกว่านี้ เพิ่นค้ำบ่อยู่ ตายเลย เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ เว้ย เบิ่งรถพ่อใหญ่อ้วน หยุดแล้ว หิมะ โอ้ย หนาว น้ำแข็งใส ปลา โอ้ย เข้าบ้านละ ย่างนำถนนบ่ได้เด้นี่ มื่น ไป เกือบบ่ยั้ง หิมะหนัก อันบัดทีนี้อันนี้เพิ่นอันทะลุอะนะ บ่ได้ผูกดีๆ เนาะ บัดทีนี้ล้มทับอันผักชี ไป จั่งใดก็เอาโลดทีนี้ เฮ็ดบ่ได้ละ คือสิบ่ตกอีกแล้วมั้งมื้อนี้ พ่อใหญ่อ้วนว่าหยุด บ่แน่นอนเด้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอันนั้นก่อน พ่อใหญ่อ้วนบอกว่าหยุดแล้วว่าซั่น